เรามาดูความรักของคุณนะคะ หลังปีใหม่นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Pentacles บางคนบางท่านได้เริ่มต้นนะคะ เจอรักที่ดี รักที่มั่นคงกับคนที่ เขามีความมั่นคงในชีวิตนะคะ มากๆเลยนะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้จะนำไปสู่เป็นรักที่ดี มีความมั่นคง มีความจริงจังได้นะคะ Eight of Pentacles นะคะ ความรักสามารถที่จะเป็น long relationship หมายถึงว่าคบกันได้ยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ว้าว Six of Wands นะคะ คนรอบข้างก็เชียร์อยู่นะคะ คนรอบข้างก็เชียร์ แล้วก็ ช่วยสนับสนุนคุณในความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆ คนรอบข้างก็ชอบนะคะ แล้วก็คุณนะคะ ได้เจอคนที่ขยันนะคะ ทำงานทำมาหากินมีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ เป็นความรักที่ดีมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ ยังไงขอทุกคนมีรักที่ดีแล้วก็ สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ